ตำบักฮุ้งน้ำกันพี่น้องมึงดูค่ะ แดงจึ้งครึ่งมาอยู่หนองไม้ละมือเนี่ยค่ะไปขายปลามาให้ในอุดำมาเฝ้าหนองเนาะค่ะสมกันเลยพาพี่น้องมาสิมากินข้าวแซ่บๆข้างหนองน้ำกันมือเนี่ย ตำบักฮุ้งข้าวปุ้นอุ้ย แม่นแฮะ <laughs> มึงดูค่ะเบิ้ง อืม เบิ้งใส่ปูดองใส่เม็ดกระถินมาเนี่ยค่ะร้านพี่ลูกเกดเนาะค่ะแซ่บๆไปปิ้งไก่แกงเส้นมาแต่ว่า ลอยกินแล้วล่ะค่ะว่างานแกงเส้นกันแล้วให้ในอุดำซะสมสิกินตำบักหุ่ง
คอยคุยกันตัวนี่กันละ
ผักกะมีผักเนี่ย อืม
เขาจะคอยบอกกันไป
แซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ มาเลยแซ่บๆน้ำกัน พักเครื่องไว้หน่อยนึงพี่น้องเห็นบ่ปะเนี่ย เบิ้งค่ะ เดี๋ยวสิพาคันบักคำเดี๋ยวสิพาทายเบิ้ง ง่ายจากแคมนั่นมาแคมนี่ ขายของขัวปลา
เอาเอาไปซึ่ง
ตากปลาซอยแม่
เอาไปซึ่งมันหนึ่งป่าพักบ่
บ้า
เอาพักพักเขาก็มีแล้วบวบประกาศซ้อมมันน้ำกันอีกอย่างมา
อืมอืม อืมพักกันมือป่ะ อืม เงินในกระเป๋าเนี่ยบ้าง
น้ำแข็งมันทำไมแม่
เออน้ำแข็ง
โคกมันนั่นน่ะ
อืม
ขนมไม่คนหน่อยน้ำเนี่ย
น้ำแข็ง
อืม
น้ำแข็งสาบาทแล้วก็
แซ่บครับ
บังเรียนมีแล้ว
บำขอน้ำปลาหน่อยๆนึง
พริกพริกสดมีแล้วบ่
อยากซีน้ำปลาใส่ข้าวปุ้นไหม
พริกสดมีแล้วแม่
มันคือมาอยู่
เออ คือมาแล้วกันแล้วพี่พงก็มาแล้วเจ้าวงเล่นนะ
มากาดสอม
ผักกาดซ้อมจากมัดเนาะ ดูว่าพอละ
อ๋อก็แล้วมันเอามา
ได้ยันตาพออ่านไปใส่ไปพุ่น
มาบวบกับนี้ละ
เข้ามา ว่าน้ำไม่มาหอดดอกครับ
อืมมาพี่น้องอืม
แห้งหลายน้ำ
โฆษณาเลยเสียงแบบ แต่ว่ามันขายดีอยู่ดอก
แล้วเราค่อยกลางนะเธอนะ
มาพี่น้อง
ค่อยกลางเสื้อกันนะ
อืม
กลางหันหัวพุ่นไปทาง อย่าหันหัวไปทาง
เฮ้ยแข็งไม่เท่าเลย
อืม
ไม่แข็งนะแม่แม่
เบียร์คนดีเด้
อยู่หนองอยู่โคก อยู่บ้าน อยู่ไสก็กินได้หมด
นี่นะแม่
แนวมัก ตำบักหุ่งพี่น้อง
ไม่แข็งแล้วก็พักกาซื้อ
ขาดไม่ได้ดอก
เฮ้ยยังไงวะก็สิบแปดปีฮะ ก็สิบสองปีเหรอ
โอ้ยก็บ่ว่าญาติ บ่ถือกับฟังกัน
อืม อืม ไก่ย่าง กระดูกไก่ อืม อืม แกงเส้นกระแซ่บเด้อค่ะ ซื้ออย่างเส้นมาห่อนๆ อืม
เราเรียนไปเก้าสิบสองปี
อืม
ว่าเหลือหลายคน บนเล่น ว่าอย่างนี้
ไปแจกไหม สูงหัว คือตกที่ว่า
แดงจึงครึ่ง
นี่คือตกมา
โอ้ให้เรียนเลย
อ๋อจูดได้ไหมเนี่ยพ่อ
ฮะ
เขาจูดได้ปะ
จุดยัง
เนี่ย
ได้
เอาไปจูดนะ
จุดแล้วก็น้ำลายเตะให้มันมันมันออกมา
มันแตกอะไรแล้วไม่
เออเออ
พอตามาเลิกกินข้าว
โอ้ไม่น่ากินจะปากนั่นบ่ฮันอิ่มมาเขา เอาเลย สบายมากกินได้
คนละคน
ฮะ
คนละคน
โอ้
อันนี้ลูกไผ่
โอ้ลูกไผ่วันนี้
ตำบักหุ่งจ้า
จ้าจ้าจ้า
ตำบักพริก
แซ่บๆนะเอาเลยตามสบายตามสบายหน้าเพิ่นจะเฮ็ดด้วยแหละว่าประชากินอยู่กันซั่นตาก็กินบ่ได้นำ เอาแล้วบ่จะกิน
ตำบักพริก
ที่ใส่ได้จบเขาฮะ
ยกย้ายออกไปแล้วดิขุดอยู่พุ่นดิ
บ่ บ่มันว่าเอาหยังเนาะบ่ยืมยืมหยังเนาะมันว่าบัดนี้
ไม่แช่มาตา
โอ้ลืมแบบเมีย
ไฟบ่ไฟบ่
ห้องเสร็จแล้วแม่บำ
ผ้าไว้ท่านบ่ลืมยืมหยังมันเนาะบัดนี้เนาะ
ยายเอายังยาย
ฮะ เอา
ยาย
พอตาลืมแล้วยืมหยังใช่นะ
ยืมยังก็
ยืมผ้าวะ
ฟัง
ผ้า
กับไฟเราลืม
โอ้กับไผกับไผ
อยู่ญี่ปุ่นไป
จ้าจ้าจ้าโอ้ขอบใจแล้ว
เราลืม
โอ้ขอบใจละลายหน้าเลยเออดีดี
ว่า
ช่วยกันได้ดี
ผมก็ยังลืม
มันจะให้หัวเขาอีนี่
สิว่าอย่างตะปตาเก้าสิบกว่าละ
มันลาไป
มันจะเกิดเมื่อวานนี่ก็ลืมแล้วพี่น้อง
รถนี่ได้ป่าวะ
แข็งแรงบ้าปุ่นเราแรงดงดง เก้าสิบก็ปีละ
หมองไหนมันไล่เบิ่งหมองไหนมันย่อย
ผู้เพิ่นแข็งแรง
มีดสอยเลยมีดสอยมันจับ
พอใหญ่กระบืนได้เก้าสิบ
มีดสอยไปอ่ะ แจกเลยนะ ปาดปาดออกก็จับจับปาดปาดออกไปจับ
แต่ว่าบรรพบุรุษของนายอุดำ ยืนหมด ย่าก็ได้เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบหก
หน้าเก้าแปด
อืม
พ่อตาเก้าเอ็ดเก้าสองปะ
เก้าสิบเอ็ด มีแต่ยายน่ะบ่ยืนเป็นมัว
ยายประมาณสี่สิบกว่าปะ
ป่วยบ่หรือว่าอุบัติเหตุ
บ่รู้ฉันเกิดมาเห็นเราตายตั้งแต่น้อยๆจำแต่อินซ้อนเนี่ยจำได้
คันกินเผ็ดเนี่ยมักเค็มแน่เด้อค่ะ
กลัวจังได้บอกไป
เท่าไหร่ ห้าสิบบ่พอหรือเท่าไหร่
ว้า มันเจ็ดสิบกว่าพุ่นเหรอ มันเห็นเราผีใหญ่หมู่มัน เจ็ดสิบกว่าพุ่นเหรอ
อืมครับ
ฮอดที่ว่าเจ็ดสิบบ่
ก็ฮอดแล้วนะ
ลูกเกิดมาลูกก็สามสิบสี่ประมาณ ก็ตายได้สามสิบกว่าปีแล้วนะ มาฮอดประมาณหกสิบห้าสิบกว่าแล้ว
อ๋อ เอาแล้วเนาะ
เราเห็นมันดิ โอ้มันบ่อยดีจังเลย
เพิ่นก็บ่ได้ปล่อยกันดอกแต่ว่าสไตล์การใช้ชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้อง
เราเรียนแข็งแรงเรียนออกกำลังกายทุกมือจนแล้วว่า
ผัวผู้ลางคนก็บ่มักเว้าหวานเด้ จริงๆลึกๆก็มักเว้าอยู่ล่ะ มักเว้าหวานๆกับให้เมียเว้าหวานๆแต่ท้ายที่สุดแล้วคันเมียบ่เว้าหวานน่ะเพราะคันเมียเว้าหวานเพิ่นก็บ่ฟังความ ก็แสดงว่าบ่มักต้องมักปล่อยเนาะ
แต่พ่อบ่มักเว้าแห้งเว้าหยังก็ตามอย่าเว้าแห้ง
อืม
ถ้าเว้าแห้งใจตุ๊บตุ๊บตุ๊บขึ้นรถ
อืม
เว้าหยังก็ตามสั่นขึ้นรถ ถึงแห้ง
เดี๋ยวตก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 
ก็มาสิว่า ผัวไผเมียมัน
เว้าหยังก็ตามแต่พออย่าเว้าแห้งแต่พอ พอตกใจ
ผัวไผเมียมัน
ใจสั่นวุบวุบวุบ
พี่น้องว่าปะ ผู้ลางคนน่ะ มันก็สเปกกันเนี่ยเขาได้อยู่นำกันอ่ะ
โอ้มันก็ต้องเข้าใจกันเนาะ
อืม
มันคือสี่ครับว่า
ข้าสิแม่นครู
มันมัน
จักปีก็แม่นครู
มัน มันบ่ตกบ่หรือไม่
โอ้ตัวนี้มันนั่น
เนาะ
ใช่อยู่มันบ่นั่น
เนี่ย
เส้นมันบ่ออก นี่นี่ ตัวนี้มันนั่น
ตะกี้บ่เคยกินนะเนี่ยพี่น้องกินสดน่ะ
ตัวคางมัน คางมัน
ไปน้องปลาปีนั่น
ตัวคางมันนั่นมันเปรมหลายแล้วมันนี่ไปมันมา
บ่มีผักกินมากินผักอันนี้น่ะ จะมันแซ่บ
มันออกเลย
ที่ใจมาแตะปุ่นละ
เรียกว่าเส้นได้มัน มีตัวข้างขางข้างใน
ปลาหน่อยปีนี้ปลาบ่พอขายพี่น้องค่ะ เพิ่นกับปลาหมดละบ่ปลาหมดละบ่มาถามอยู่
อยู่บ้านเพิ่นก็ถาม
แสดงว่าตัว
วันๆ
ปลาชิปลาดุก
ร่องตัวนั้น ร่องตัวนั้นมันน้อย ตัวนี้มันใหญ่มันเลยแตก
อืมปู อย่างนั้นก็สีสตาร์ทเครื่องค่ะ
เรียนหัว
พาเครื่องจะเบิด
ยัง
สะพานตกไปดิสะพานหลุด ฉีกเลย
อืม สอนฟันเพิ่นว่านเขาว่านน้ำพี่น้อง ให้เขางามเร็วๆแน่นอนจะไปเก็บเห็ดแล้วค่ะ แต่ว่ากกยุค้ากันหน่อยหลงปีเนี่ยจะสิเป็นยังไง อืม คนเก็บเห็ดหลายขึ้น แต่ปลาปลาหน่อยหลง มันไปมันนะ ไม่พ้นพ้นนี่ยังนำบอก
คนอยากหายาก
อืมดีว่ะ สิว่าปิวมาพี่บ่ะ
หรือฮอร์โมน มันบ่ บ่แม่นดอกอยากให้แม่น
ยืนเบิ้งด้วย แต่ว่าเราก็บ่ปิดดัง
แม่นบ่ปิดดัง
มันสีเดียง
นี่ฮอร์โมนว่ะนี่
บ่แม่นเป็นให้หน้าบ่มันเป็น
ให้นะเพิ่นว่านเขา
อ๋อ
ฮอร์โมนบ่
บ่ฉีดยายาคุมหญ้า
แต่ว่าผู้ลางคนมันกับบ่ย่านคือว่าล่ะ
ผู้ลางคนก็บ่ย้าน ต่อไปมันก็สิ
อย่าเสี่ยงเด้อพี่น้องมันเป็น
ต่อไปมันก็สิเข้าร่างกายก็
สารพิษสะสม
เก่งอยู่ใจ คือเรื่องเกือบตายนี่ติดตัวลำฉีดยาหลายจนได้เศร้า
แต่ว่า
ฉีด
เพิ่นน่ะใจเก่งหั่นล่ะก็เพิ่นจะเฮ็ดได้
เราซึมเข้าไปเลย ฉีดยาคุมหญ้า
ลางคนไปเว้ากับผู้เพิ่นใจเก่ง
อืมอืมอืมปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
บ่แม่นเพิ่นปูดปีนอันบ่แม่นอันนี้
จะไปฉีด
พ่อมาคลิปอยู่พ่อมาคลิปอยู่
บ่แม่นว่าเพิ่นอันนั้นเด้พี่น้อง เพิ่นโป่งได้
ไปฉีด อยู่
เพิ่นก็ประมาทนะประมาทการใช้ชีวิต
ตรงนี้
ก็ยากอะเกิดมาก็ตายหมดแหละจังซี้ ผู้ลางคนก็บ่ฮักเจ้าของ ตายอยู่เนาะพี่น้องเนาะคันแม่นสิว่า ยืนแล้วบ่มีโรคบ่มีภัยคือบ่ตายจังซี้ก็ถือว่ายืนเลยเนี่ยเก้าสิบกว่าล่ะ อืม
เก้าสิบสอง ไปเกี่ยวผือเบิดมือ
อืม
ไปนั่งเกี่ยวผือเบิดมือ
นี่ผ่อนมันก็เขียนให้ ที่เขียน
ยังเล่นกุนๆอยู่ค่ะ อันนี้เมียแล้วป่ะ
เนี่ยเรา
อ๋อ เมียก็แข็งแรงแล้วสิ ไปรับจ้างลกผือ
คนคน
มาตอนนั้นเจ้าของอีกนะ มีแฮงกับจังเฮ็ดได้คือเพิ่นว่า
โอ้
อืม เจอน้องเมื่อวานนี่เข้าไป เกือบลุกบ่ขึ้นนะ ขี้ตม
ขาปั้นหมด
อืมขาปั่นตะคริวกินนะพี่น้อง มันต้มเลิกโพด
อันนี้แข็งปิ๊ก
อืมโป่งแซ่บ อืม อืมมันมัน โอ้แซ่บนี่พี่น้อง
ถอนลง อืมพูดไม่รู้เรื่องเลย งั้นปิดไว้นะปิดไว้เลย
แต่ว่าบทนางนั้นสิบ่ให้ด่านางนั้นก็บ่ให้เด้
ไงไงมันจะยิ้มก็ยิ้ม หนูปวดหัวนะวันนี้ ปัญญาสอนหนูปวดหัวอีกแล้ว
คนสมซื่อนะ
เยี่ยมเลย
ปานร้านมื้อนี้ล่ะ มึงอย่าไปขายปลานะ
ยิ้ม
อืม
ฉันเบิ่งกล้องอยู่ ฉันบอกสิกล้องมันจับหมุนกล้องเฉย
นึกว่ารถตายพี่น้องคะ ขวมมาสิว่าสู้ฟังเรื่องตลก น้ำอยู่ในกะละมังขังป่ามันบ่
เป็นยัง
รถสตาร์ทบ่ดิดติด ว่าหัวเห็นบอสล่ะ ไปสั่นเบิ้งน้ำมัน เห็นดังจ้วงช่วงอยู่ที่แท้น้ำอยู่ในกะละมัง รถน้ำมันเหมิดค่ะ
หัวสั้นหน้ามันดังที่สุดที่
เออ สั่นเบิ้งน้ำมัน อ่ะยังเหลืออยู่ที่สั่นที่แท้ เสียงอยู่ในกะละมังป่า อืมพอละ นี่นะแซ่บครับ เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สิฝากไว้สักนิดเลยเด้อพี่น้อง มือนี้ค่ะสิได้นอนทงนอนปลาอีกเฮามือนี่ มาตั้งแคมป์สูบปลาของคุณแม่อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะเนี่ย เบิ่งว่าสิล้อรุ่นกันมื้ออื่นสิได้เก็บบ่หรือว่าแต่ว่าคงจะบ่แม่นงานหินหลายค่ะสิมารุ่นแต่ว่ามีหรือบ่มีแค่นั้นล่ะปลาเนาะ บ่มีผู้ใดรู้เด้อว่ามีปลาหรือบ่มีบัดสูบบกพุ่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องนะคะ